สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ Toyota Corolla นะคะ เครื่องยนต์ 1.6 เกียร์ออโต้นะคะทุกท่าน เป็นรถเก๋ง Toyota 3 ห่วงนั่นเองนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 45,000 บาทนะคะทุกท่าน Toyota Corolla 3 ห่วงนะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องดีค่ะ แอร์เย็น ภาษีเต็มนะคะ ภายในก็สะอาดนะคะทุกท่าน 45,000 บาทนะคะ สีสันรอบคันตามรูปนี้เลยนะคะ ยังสวยอยู่นะคะ และไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ทุกท่านสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ มีกุญแจรีโมท 2 ดอกนะคะ ทุกท่านช่วงล่างดี 45,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจนะคะกำลังมองหารถยนต์ราคาเบาๆนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายได้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกท่าน ขอรูปเพิ่มเติมจากผู้ขายได้โดยตรง หรือว่าต้องการดูรถทดลองขับนะคะ โทรขอพิกัดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทุกท่าน ถ้าถูกใจนะคะ แนะนำให้ไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ ทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ